俺の街に落ちてんじゃねえ。
เอ๊ะ เออ ลูกพ่อเป็นอะไรมากไหม พ่อ ไอ้คนพวกนี้มันตีผม ไม่ต้องกังวล พ่อจะล้างแค้นให้ลูกเอง มันจะต้องรับโทษให้หนักที่สุด แล้วนี่มันหมายความว่ายังไง พวกแกทำงานให้ไฮติหรือไม่ หรือพวกแกทำงานให้แขกรับเชิญงั้นเหรอ ตอบฉันมา คุณเฉินโบ ปล่อยคนพวกนี้ไป ผมเป็นคนออกคำสั่งเอง แกกล้าดียังไง แกเป็นแค่คนขับรถกล้ามาตีลูกของฉันได้ยังไงกันฮะ ให้ผมได้อธิบายก่อน อธิบายเหรอ ฉันไม่ต้องการฟังคำอธิบายของแก แกต้องการที่จะเล่นกับเงินงั้นเหรอ เงิน10,000 ดอลลาร์ใช่ไหม ดี งั้นมาเล่นกัน รู้ได้ไงวะ ว่าใช้เงิน10,000 ดอลลาร์ไปจ้างตบลูกของมัน หากใครเต็มใจ ฉันจะจ่ายเงิน30,000 ดอลลาร์เพื่อให้ทุกคนที่หักขาเขาได้ ไม่ต้องกังวลผลที่ตามมา ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง ว้าว ฉันทำเอง ตาแก่หลี่ไม่น่าไปขัดใจรองประธานอย่างนั้นเลย เขามีปัญหาแน่ แน่นอน ตาแก่หลี่ไม่น่าทำเลย แต่เห็นเขาโดนแบบนี้แล้วสงสารเขาเหมือนกันนะ ตาแก่ อย่าโทษฉันเลย คุณทำได้เพียงขอโทษตัวเองเท่านั้น เอ๊ะ ไม่นะ อ๋อ จ่ายเพียงแค่30,000 ดอลลาร์เพื่อหักขาเหรอ เงินเพียงแค่นี้งั้นเหรอ ให้ฉันแนะนำอะไรให้ไหม ในโลกนี้มันมีบางอย่างที่พวกแกไม่ควรเข้าไปยุ่งอยู่ และนั่นฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น หยุดเรื่องไร้สาระนี่ได้แล้ว ประธานหลิว คนที่อยู่ที่นี่มันสมคบคิดกับคนนอก เพื่อจัดการลูกของฉัน ฉันจะจัดการเรื่องต่างๆนี้เอง บางทีเราสามารถ น้องชายหลิน เธอโอเคไหม เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เอ๊ะ นี่มันรู้สึกว่าละครมันเข้มข้นขึ้น ไม่เป็นไร ผมแค่จัดการแมลงวันที่บินอยู่รอบๆ ในขณะที่เราพยายามกิน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ น้องชายหลิน โปรดวางใจให้ฉันจัดการกับเรื่องนี้เอง ฉันสัญญาว่าเขาจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ประธานกำลังปกป้องเด็กคนนี้เหรอ งั้นเขาเป็นใครกันแน่ ผมพยายามที่จะหยุดพวกเขา ฉันรู้ไม่ต้องกังวล เฉินโบ ขอให้ลูกของคุณขอโทษคุณหลินเดี๋ยวนี้ คุณหลิว คุณเอาจริงงั้นเหรอ เด็กนั่นมันทำให้ผมเป็นแบบนี้นะ เธอคิดว่าฉันเป็นคนโง่เหรอ ฉันรู้ว่าเธอทำอะไร ฉันบอกให้ขอโทษเดี๋ยวนี้ไง เธอรู้ไหมว่าเด็กคนนี้เป็นใคร เขาเป็นญาติของคุณเหรอ ฉันบอกเธอว่าจะแนะนำให้รู้จักกับหมอปาฏิหาริย์ที่รักษาลูกของฉันก็คือหมอหลินชิว เอ๊ะ นี่มันยิ่งกว่าละครแล้ว ขอโทษเขาซะ ว่าไงนะพ่อ ทำไมผมต้อง บอกให้ขอโทษเขาซะ เอ๊ะ ขอโทษ พี่ใหญ่หลินเพิ่งจะทำให้เฉินเฟยที่หยิ่งขนาดนั้น ยอมขอโทษ พี่ใหญ่ไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้นะ น้องชายหลินโอเคหรือยัง เฮ้ย โอเค เสี่ยวตงเราไปหาอะไรกินกันเถอะ โอ้ ความอัปยศอดสูนี้ ฉันจะเอาคืนแกเป็น2 เท่าแน่ ฉันจะให้แกชดใช้สำหรับทุกอย่าง ว้าว น้องชายหลิน ฉันเสียใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ไม่ต้องกังวล มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ คุณไม่สามารถแก้ไขได้แม้ว่าคุณจะต้องการ ผมว่าเราไปดูลูกชายของคุณกันเถอะ โอเค งั้นน้องชายหลินเดินตามฉันมาเลย น้องชายหลินเข้ามาสิ ลูกของฉันอยู่ข้างใน เสี่ยวตงพักอยู่ที่นี่ก่อนนะ พี่ต้องไปทำตามสัญญาที่เหลือไว้ โอเคค่ะ โอ้ นั่นพี่ชาย เธอรู้สึกดีขึ้นมากไหม ดีขึ้นมากเลย เป็นเพราะพี่ใหญ่เลยนะ ขอบคุณครับ น้องชายหลิน มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของฉัน เธอรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็แล้วแต่คุณที่จะเชื่อผมไหม แต่นี่มันไม่ใช่โรคอะไรเลย แต่มันเป็นคำสาป เมื่อเร็วๆมานี้คุณได้ทำอะไรให้ใครไม่พอใจไหม คำสาป เสี่ยวซองโดนคำสาปโดยใครบางคน ก่อนอื่นเราต้องหาสาเหตุของปัญหานี้ และเราค่อยหาคนที่ส่งคำสาปมา ชื่อลูกขอแก้จากเสี่ยวคองเป็นเสี่ยวซองนะครับ เป็นไปได้ยังไง น้องชายหลินดูเหมือนนี่จะเป็นความจริง ฉันไม่สามารถหนีจากกรรมได้จริงๆ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โอ้ มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ เรากำลังแข่งกับกลุ่มฟูจอง พวกเรากลุ่มชีวีอยู่ในการแข่งขันเสนอราคากับกลุ่มฟูจอง กลุ่มของเราเป็นกลุ่มการเงินขนาดใหญ่ ดังนั้นมันจึงไม่จำเป็นที่จะไปมีปัญหาด้วย แต่คนที่อยู่ในกลุ่มฟูจองดูเหมือนอยากจะเล่นงานฉันที่เป็นหัวหน้าบริษัท พวกเขาเริ่มขู่ให้ฉันหยุดการเสนอราคา ถ้าไม่พวกเขาบอกว่าฉันจะเสียใจในภายหลัง ฉันคิดว่ามันเป็นการขู่ที่ไม่เป็นอันตรายจากคู่ต่อสู้ แต่พวกเขาดูเหมือนจะเข้าตาจน แต่ฉันไม่ได้สนใจมัน ในตอนนั้นฉันคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ธุรกิจเหมือนปกติ หัวหน้าของกลุ่มฟูจองเป็นเพียงแค่หุ่นเชิด การดำเนินการอยู่เบื้องหลัง อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขา ในเวลาเพียงแค่2 ปี พวกเขามีรายได้หลายล้านดอลลาร์ บริษัทของพวกเขามีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในขณะนี้ การเติบโตในบริษัทแบบนี้ก็ค่อนข้างผิดปกติอยู่บ้าง บางทีอาจมีความชั่วร้ายบางอย่างอยู่ก็ได้ เอ๊ะ มันเป็นเพราะพวกเขางั้นเหรอ คนธรรมดาคงไม่เข้าใจในเรื่องนี้ สมมุติว่าบริษัทของเขาใช้วิธีชั่วร้ายบางอย่างเพื่อทำให้ธุรกิจดีขึ้น วิธีอะไรเหรอ ฉันสงสัยถ้าคุณไม่ได้พบกับผม และเสี่ยวซองอาจไม่รอด ประธานฝูจองอาจโทรหาคุณและเรียกร้อง เขาอาจต้องการที่ดินที่คุณเสนอราคา เพื่อแลกกับชีวิตของเสี่ยวซอง หรืออะไรทำนองนั้น ที่ธรรมชาติของมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง มันก็แค่ที่ดิน ทำไมพวกเขาต้องคุกคามลูกของฉันด้วย ธรรมชาติของมนุษย์นี่มันน่ารังเกียจจริงๆ น้องชายหลิน เธอช่วยฉันได้ไหม ไม่ต้องกังวล คำสาปโดนผมจัดการแล้ว ผมมีวิธีป้องกันมันอยู่ งั้นเราต้องทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ใช่แล้ว เราต้องทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเราจะพาไปสู่การต่อสู้ พวกมันต้องพยายามโจมตีใส่เสี่ยวซองอีกครั้งแน่ อยากรู้จังว่าพวกมันจะทำยังไงต่อไป